สวยไหมลูกสวยมากเลยนกมันเตี้ยปักเลย เนี่ยถ้าเสียงใหญ่ๆแต่ใครเห็นก็ชอบเลยนะ นี่ก็ถือว่าไม่เล็กเท่าไหร่นะ ออกเล็กลงกลางลงหน่อยเดียวเอง ดูแข้งกันจริงๆนี่นะ มันแดงช้ำเลย
สวัสดีคร
เตี้ยั
บเจอกันกับผมข่าวเย็นๆนะครับ พี่น้องครับผมกับลุงรัฐครับ
เขาครูเขายืนติดคอนเลยไหม
วันนี้ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้มาดูนก
เก็บ
ตัวหนึ่งนะครับ ผมจากขอนแก่นนะครับ พี่น้องครับ เจ้า ลิงปิงนะครับ นกมีประวัตินกมีที่มาที่ไป
มันเสียงเล็ก
นะครับ พี่น้องครับ
แต่ว่า อารมณ์มีนะ เนี่ยครู
เจ้าลิงปิง นกมาจากบ้านผมเลยครับ ผมนกมาจากขอนแก่นบ้านผมเลย
เออ เอาเร็ว
นะครับ อยู่แล้วนะครับ คือมันนิ่งนะครับคำว่าอยู่เนี่ยมันนิ่ง นะครับ
มาแรกดิ้นเนี่ย
ไม่ดิ้นไม่นั่นเรานิ่ง นะครับ
เตี้ย
คือนกผมนำลงมานะครับ พี่น้อง นำลงมา คนที่แบ่งให้ก็บอกว่าหลิวตันนะครับ
<laughs>
ไม่มีตันสักคำ นะครับก็วัน
ไม่มีหลิวไม่มีหลิวสักคำด้วย
ไม่มี
ตอนนี้หลิวไม่มีเลย
มีแต่หนึ่งกุก
นี่หนึ่ง
นะเป็นหนึ่งกุกเสียงเล็กนะครับ ทีแรกเหมือนนกหลิวตันมากนะครับ พี่น้องครับผม
ใช่นี่มันเขาขันก็เสียงเหมือนหลิวแต่มีกุก
ครับ ช่วงเว้น
ขันนี่เหมือนหลิวเลยเหมือนนกหลิวเลย
นะครับ
ขันโยนนี่เหมือนนกหลิวเลยโคโค่เลย กุ๊ก
เว้นช่วง
เห็นเยอะ
นะครับ แต่ว่า เดี๋ยวจะพามาดูตัวครับ เพราะว่าหนึ่งมันนิ่งแล้วก็เป็นนก ครับคำว่าเป็นนกก็คือ มันสวยนะครับ ผมทั้งจะเป็นลายคอการยืนตัวตน
นิ่งแล้ว
นะครับ ลายนะครับ เป็นนกแล้วนะครับ พี่น้องครับ ก็จะพามาดูนกลงมาจากขอนแก่น นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวครับ พี่น้องครับ ดูตัวเจ้าลิงปิงชัดๆเลยวันนี้ นะครับ ว่า จะเป็นอย่างไรถูกตาพี่น้องหรือเปล่านะครับ
แต่เสียงมันเล็กอยู่
นี่แหละนะครับ เจ้าลิงปิง ตัวใหญ่ นะครับ เป็นนกตัวใหญ่ นะครับ สนับปีกก็ยังไม่ถือว่าเต็มนกบ้านเต็มเท่าไหร่นะลุงเนาะ ครับเป็นสนับปีกลายใหญ่ นะครับ แต่ลายคอนี่
สูง
ลายคอสูง
ไม่ล่าม
สูงทั้งสูงทั้งหนา
นะ
นะครับ แต่เป็นแข้งเป็นขาเนี่ยโอ้ไม่ต้องห่วงนะครับ
ตาแดงช้ำเลย
ขานี่แตกกระเทียมเลย หุ่นก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับทรงเหมือนเจ้าโบนัสผมเลยนะครับเจ้าโบนัสนกเก่าผมแบ่งให้ช่างหลัง นะครับลายคงลายคอหน้าตา เหมือนกันเลยนะครับเหมือนคล้ายๆเจ้าโบนัสเลย
เสียอย่างเดียวเสียงเล็กนิดนึงเนาะ
เสียงมันเล็กนะครับเสียงมันเล็ก แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเล็กก็เร็ว นะครับลุงน่าจะได้เล่นอยู่นะตัวนี้ลุง
เล่นเรียกครูเรียกครู
เป็นนกคารม เป็นนกคารม เป็นนกคารมหน่อยนึงนะครับแต่ว่าไม่มีอ่างเนาะลุงเนาะ
ไม่มีอ่าง
ครับมีขัดมีหนุนธรรมดา
ธรรมดา หัดหนุน
เสียงเล็กคารม นะครับ
ลายคอสวยมาก
ลายคอสวยนะครับตัวสวย แต่ว่า สำหรับคนที่ชอบนกเสียงเล็กก็พอดีแหละนะครับมันชอบใครชอบท่านไม่ว่ากัน นะครับ แต่ตัวเนี่ยวันนี้มาดูตัวชัดๆเนี่ย สวย นะครับแต่สนับปีกเนี่ย
มีไฟ
ครับ
ใส่ยิงมือด้านหลังยังถึงหัวเลย
สนับปีกตรงนี้ยังไม่ได้เป็นขนบ้านเท่าไหร่นะลุงเนาะ สลับปีกตรงนี้ยังไม่เป็นถือว่าเป็นขนบ้านเต็มที่เท่าไหร่ นะครับ แต่ลายคอเนี่ยโอ้พี่น้องเอ๋ย ถังพริกลาม
นกคนสีนี่ก็ไม่รู้นะ ก็มันก็นานแล้วนะ มันถ่ายยากจังอ่ะ
เนี่ยครับสนับปีกตรงวนๆเนี่ยยังไม่นั่นเท่าไหร่ยังไม่ถอด
ใช่ มันไม่ถอดเนาะ
ครับมันไม่ถอดแต่ขนตัวมันถอดหมดแล้ว
คนละนั่นเลยคนละสีเลย
ครับ โอ้ลายคอสวยมาก
สวย
เน้นลายคอเลย
สวยเลยแล้วฟูใส่เจ้าของดีด้วย
ครับ
ทีแรกมาดิ้นเนี่ยไม่ดิ้นแล้ว
ไม่ดิ้นแล้วใช่ไหมลุงอยู่แล้วใช่ไหมครับอยู่แล้ว
อยู่แล้วไม่มีแล้วไม่ดิ้นแล้ว ก่อนนี้อยู่งี้ได้ดิ้นพลัดพลัด
ครับ สวยนะครับสวยสวย ดิงปิงนี่สวยชอบมากตรงที่ลายคอ
แล้วก็ไม่เคยขี้ใส่น้ำนะ น้ำเนื้อก็ไม่เคยขี้ใส่เนี่ยข้าวเกลือก็ไม่มี
อ๋อ ครับ
ขี้อย่างนี้ ไม่มีขี้ใส่ไม่มีขี้ราดใส่กระป๋องอะไรเลยทั้งอย่าง
ครับ นกป่านะครับนกป่าอำเภอชนบทนะครับ
แต่กระป๋องข้าวกระป๋องน้ำก็สะอาดมากเลยมันไม่ขี้ใส่
นกป่า ครับ เอาลงมาจากขอนแก่นจะเข้ามาเป็นนก
กลาง
เมือง
วันลุงก็จะเปิดผ้าหมด ก็อยู่นั่นเลย อยู่นอกเลย
โอ้ดูแข้งนะครับพี่น้องครับผมดูแข้ง
แดงช้ำ แดงช้ำเลย
แดงช้ำแต่กระเทียมเลย
แต่กระเทียมเลย
แต่กระเทียม
สีแข้งเขาจะแดงช้ำแล้วแต่กระเทียมตอนนี้ นกมันสมบูรณ์อยู่ตอนนี้
นกตัวใหญ่ก็เสียงเล็กเนาะลุงเนาะ
ตัวใหญ่เสียงเล็กได้
แปลก นกตัวใหญ่ก็เสียงเล็กได้นะครับ
นกจะเริ่มอ้วนด้วย
นกเริ่มอ้วนเริ่มสมบูรณ์ จัดๆก็เลย นะครับ ถ้านกมันอยู่แล้วก็ประมาณนี้แหละครับ พี่น้องนกมันอยู่ นกมันไม่ดิ้นแล้ว นกมันอยู่ มันนิ่งคือความนิ่ง
แล้วถ้าขึ้นแล้วฝึกได้เลยเนี่ย
ใช่ครับผม
ถ้าขึ้นแล้วฝึกได้เลยนกประมาณนี้นกมันนิ่งแล้ว
ลายคอสวยที่สุดเนาะลุงเนาะ
แต่สวย
ลายคอสวยที่สุด
สวยมากเลยตัวนี้ลายคอสวยสวยกว่าเพื่อนเลยแหละ
ครับ ลายคอสวย ถ้านกมีคารมก็ ลักษณะนี้นะลุงนะ
อืม
ถ้าไม่มีคารมก็เรียงนะลายเม็ดคอเนี่ยเรียงนะ
ใช่จะเรียน
ครับ แต่นี้แตกเป็นเม็ด โอ้แต่พริกลามผมว่าพริกเนี่ยตรงลามมาเถาไหล่นะ
ลามเถาบ่านะ
ครับ สูงด้วย สูงด้วยลึกด้วย นะครับ
นี่มันลามไปติดหลังมันเลยนะ
ลางมา
เป็นลายเดียวกับลายหลังเลยนะ
ลางมาติดเต็มลายหลังไปเลยนี่ครับผม ลายคอสวยมากเจ้าลิงปิง นะครับที่ทำไมผมเรียกลิงปิงมันดิ้นนะครับ ทีแรกอะมันดิ้นนะครับ
ดิ้น
ก็เลยไอ้ลิงปิงเลยตั้งชื่อลิงปิงเลย นะครับนู่นครับลายคอ โคตรคัก เอารออีกสักหน่อยนะครับ พี่น้องครับผม รออีกสักหน่อยให้ลุงหายพอดีละนก
ได้ฝึกพวกนี้ได้ฝึก
ได้ฝึก นะครับ ได้ฝึก
นี่อีกตัวนึงตัวนี้ ก็ได้แน่นอนเลยตัวนี้ นกใหม่
ครับกับนกใหม่ตัวข้างหลังผมนี่แหละ
นี่นกใหม่
ก็เสียงเล็กเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ก็
เตียป๊อก
คัดเองนะครับ ตัวนี้คัดเองนะครับ พี่น้องคัดเอง
ตับเตียป๊อกเตียป๊อกเลย
ครับ ประวัติก็
นกใหม่แต่นิ่ง
เอาใส่ในกรงรวม แล้วมันไล่กีกเขานะครับ ผม ไล่กีกไล่ตีไล่ ถอนขนเขาก็เลยเอาแยกนะครับ แยกได้ไม่กี่ วันมันก็ขัน
กลายเป็นนิ่งด้วยตอนนี้
ตัวนี้ก็นิ่ง นะครับ นิ่งเลยนะครับ ถือว่าผ่านนะลุง 70% น่ะ
ได้ฝึกได้ฝึก
70% ที่เราจะได้เล่นเนี่ย มีแน่นอน
ได้ฝึก เลยเห็นไหมเตี้ยป๊อก
นะครับ
ขาสั้นปุ๊กลุกเลย เวลาเขาคูให้เขายืนติดคอนเลย
มีหูช้างก็มี
จดคูแล้วอ่ะโอ้
นะครับ
มันจดคูมานานแล้วเป็นเดือน2 เดือนแล้วเนี่ย นกประมาณ3 เดือนกว่านะ4 เดือน
ครับ
4 เดือนประมาณ4 เดือน เต็มที่
ถือว่าดูนกเสียงเล็กแล้วกันนะครับ พี่น้องครับผมนกเสียงเล็กเนี่ย เสียงเนี่ยไม่เกี่ยวกับตัวนะครับ ตัวใหญ่เสียงเล็กก็มีเนี่ยอย่างนกสองตัวนี่แหละครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆสวยๆแต่เสียงเล็กนะครับ แต่ตัวนี้จะออกกว่าไอ้ลิงปิงนะลุงเนาะ
ออกกว่า
ตัวนี้ออกกว่านะครับ เสียงเล็กของ เสียงเล็กของนะครับ แต่อายุอานามถ้าตัวนี้ก็ ถ้าเปรียบเทียบอายุป่าก็คงจะสู้ลิงปิงไม่ได้เนาะลุงเนาะ
ใช่ใช่นี่อายุน้อย
ครับนี่จะเป็นรุ่นอยู่
นกรุ่น
จะเป็นนกรุ่นอยู่
ส่วนรุ่นอายุเยอะกว่า
นะครับนกรุ่นอยู่เพราะว่านกมาเป็นนกในสวน นะครับนกในสวนนกในเมืองสู้นกในป่านกในป่านี่มันอาจหลายปีกว่าจะต่อได้ นะครับ
นกนี่พอขึ้นก็ติดแล้ว <laughs> พอขึ้นก็ไปติดเขาแล้วนกคนต่อมันเยอะ
ครับ ใช่นกเมืองนกคนต่อเยอะ
ขึ้นใหม่ก็ติดแล้วไปติดเขาแล้วหานกที่แก่ๆยาก
นะครับ ครับหานกแก่ๆยากนะครับทุกวันนี้ นกเมือง ลิงปิ้ง นะครับ
ส่วนใหญ่จะขึ้นใหม่นะนกต่อได้ทุกวันนี้ มันถึงขึ้นเร็ว
โคตรละลายคอ นิ่งครับผมนิ่งเลยครับอยู่แล้วนะครับพี่น้องอยู่แล้วเจ้าลิงปิงนี้อยู่แล้ว นะครับเหลือแต่ ให้ลุงหายมือก็ ขึ้นมางวดนี้ก็ คึกแล้วล่ะครับ
ฝึกได้ เนี่ย
สวย
สิ้นปีได้ฝึกอีกหลายตัวปีนี้
นะครับครึ่ง
ปีใหม่ ไปแล้วฝึกไปหลาย
หลังปีใหม่เนาะลุงเนาะ
หลังปีใหม่อีกหลายตัวฝึกได้
ไม่คือจังหวะที่ลุงแขนหักด้วยแหละมันนกมันไม่ได้ต่อเนื่อง
ก็เลย ลงกันหมด
ใช่นกมันเลยลงเลยเลื้อกันหมด
เรื่องหมด กำลังฝึกค้างอยู่ 3-4 ตัวเนี่ย
ใช่ตอนนั้นลุงก็ฝึกด้วยเอา อาบแดดได้จับกรงบ่อยๆเนาะลุงเนาะ มันได้จับกรงยกบ่อยๆนกมันเริ่มนิ่งเริ่มคึก
นี่
พอแขนหักก็เลยไม่ได้ค่อยได้จับนกมีแต่ให้อาหาร
นกใหม่ นกใหม่ที่บ้านอีกตัวแล้วก็นิ่งนิ่งนิ่งมากไอ้นั่นนิ่งมาก
ครับ
อยู่ที่บ้านเลยไม่เคยมานี่หรอกไอ้นั่น
ครับไม่เคยมานี่นก
นั่นก็นกใหม่เหมือนกัน
ครับ
พร้อมฝึกนั่นแหละตัวนั้น นิ่งนิ่งมากเลยไอ้นั้น
ครับ
ไม่มีดิ้น
เดี๋ยว หายก็ค่อยลุย
<laughs>
นะครับ
เดี๋ยวนี้มันลงเรียกอย่างเดียวทั้งวันเลย
นั่นแหละ
ไม่เห็นตัวหรอกลงอยู่มุมนู่นเรียกทั้งวัน
อนาคตเป็นยังไงบ้างลุงคิดว่า
น่าจะโอเคเลยตัวนั้น
คารม
คารมไม่ มีมั่งนิดๆหน่อยมีกัดหนุนหน่อยๆแต่มัน
ไม่หนา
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 ไม่หนาแต่นกใหม่ด้วยมันยังไม่ออกอะไรให้ฟังเนาะ
ครับ เอานะครับพี่น้องครับโอเคนะครับวันนี้ก็ ถือว่าได้มา ศึกษาได้มาดูนกเสียงเล็ก แล้วกันนะครับพี่น้องครับนกอันนี้นกจากทางขอนแก่น นะครับกับนกนครถม นะครับสองตัวดูตัวตน
ว่านก นนทบุรีเนาะ
ตัวใหญ่นะครับแต่เสียง
เมืองนนท์
เล็กลงเสียงเล็กลง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนกชำนะครับพี่น้องนกชำนกนั่น คัดเองนะครับคัดเองถึงเวลาค่อยฝึก นะครับ อ้าวครับเลิกงานหลังเลิกงานนะครับ พี่น้องแวะเข้ามาค่ายมาชมนก ดูเพลินๆไปนะครับ พอค่ำนะครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากติดตามเหมือนเดิมกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ช่อง Jassada Sangdee ครับ คลิปนี้ ค่ำแล้วผมกับลุงลาไปก่อนนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ